<chuckles>
อ่ะ
อะไร
หรือว่าปลามันเริ่มอิ่มอ๋อไม่ใช่ปลาดำมันกลืนกลืน
ค่ะค่ะ
ปลา พ่อหนูเจอปลาช่อนตัวใหญ่
ค่ะ ไหนคะ
หนูเจอแล้วมัน
ไหนอะ
ตอนปลาตัวเล็กกินอาหารอยู่และปลาช่อนตัวใหญ่มันมากินปลาตัวเล็กไปหนึ่งตัว
เหรอ
ค่ะแล้วมันก็หนีไปแล้ว
มันฮุบเหรอ
ค่ะมัน กินกินเลย
<chuckles>
อัพไปหน่อย ดูหน่อย พ่อปลาตัวเล็กก็มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ร่วงหมดเลย
อ่ะ
เอาใส่นี่ไว้ เก็บนู่นเอาไปเก็บ เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ลูก
โอ้ยร่วงไปไหนอีกเนี่ย
ค่ะค่ะ
อ้าวพ่อพ่อมีไม้ทำไมไม่เขี่ยขึ้นมา
ไหนคะ
เนี่ยไม้เนี่ย
ไม้เอ้าใครเอาออกอ่ะ อืมเดี๋ยวพ่อเขี่ยเองลูก